สวัสดีครับบก.ผมคอยรักติสตอรี่ครับผม เป็นคลิปทักทายนะครับในรอบนะครับเป็นเดือนเป็น2 เดือนนะครับผม
โอ้มันจะมืดหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไร
มืดหน่อย
เป็นคลิปทักทายทักทายทุกคนก่อน
นั่นน่ะหุบเขาไร้รัก
สมาชิกครับผม บาวิดก่อนเลย
ครับผม
สวัสดีครับ
วิทย์และรักคือเก่า
บาวิดครับผม
<laughs>
สำหรับทางนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ ป่าชาติของเขาไร้รักครับ
นั่นนะครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ หุบเขาไร้รักสตอรี่มื้อนี้ก็ มากับไอ้ มาเขาเรียกม้าอะไร
เติมพลังก่อนเดี๋ยวนี้
ม้าคู่ใจแล้วก็ จักรยาน <laughs> แล้วก็ นะครับ
มาทำอะไรวันนี้
กำลังจะไปอะไรพี่กำลังจะไปวันนี้อะไรวันนี้
ซอบบางนามกะ
ก็ ได้ยินข่าวว่า ผักน้ำออก
ทางน้ำออก
กับดอกไม้กำลังสวยโอ
ดอกไม้กำลังสวยเลยครับไม่ไรดอกไม้
้
ก๊อฟเนี่ย แล้วก็ นั่นน่ะ
โอ้นะครับปลาดอกไอ้ พดกดนะครับหรือว่าดอกซากุระนั่นเองนะครับผม
เติมพลังก่อน <laughs> เติมพลัง
นะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นดอยละ
อาจจะมืดๆจักหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวจะได้ขึ้นดอยละต้องเติมพลังก่อน
เติมพลัง
เดี๋ยวขออนุญาตเติมพลังก่อน
ได้ อะไรเติมพี่
กาแฟกับขนม
นี่เด้อพี่น้องเด้อกาแฟ
อย่างนี้
ยี่ห้อยังบุรุ นะครับกาแฟเย็นนะครับผม กับขนมไอ้ไส้ไข่เกาลัด <laughs>
โอ้เพราะว่าขึ้นอันนี้ดอยมันจริงเนาะ
ดอกจริง
จริงจริงคือ
ได้สูง
มันชัน
มันชัน
จาน
โอ้
โอ้ยจะได้หมูจากจริงไง
ดอย มันเป็นภูเขาชัน ต้องแปลด้วยพี่
<laughs>
FC เดี๋ยว FC ไม่เข้าใจ
เอาปุ้นเขากับปิดเนาะเขาไอ้
ครับ
อย่างก็เนี่ย ติดกับไอ้หัวเนาะ
ครับ
รั้ว
รัว
<laughs> รั้ว ขึ้นมาได้แค่ขึ้นก็ขึ้นแหมแฝกปุ่น
อันนี้คือ ครับอันนี้คือขนมปังใส่เกาลัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
อาจารย์นี่ชอบเลยเนาะ
ทางในเป็นใส่เกาลัดครับผม
ขึ้นทางนี้
เติมพลังกัน
บ่ชอบนะ บ่ชอบนะขาอ่อนก็
<laughs>
มันได้มันต้องขึ้นทางนี้ทางเดียวเพราะว่าไปขึ้นทางปุ้นก็แหมแฝกดอยเนาะ แฝกดอยปุ้นอ่ะ
นี่เขากันหมดเลยกัน
ครับกันเขาล้อมหัวนี่ขึ้นมาได้ละ
เลาะนี่ได้อยู่เลาะข้างอ่ะ
ต้องเดินสูง
เลาะข้างนี่กะเลาะหอยฟานนี่กะ เนี่ย ไปดูนะ
จะได้อาจารย์
ล้อม แบบไหน
จะได้
ครับ กำลังไปเจอหน้าทางขึ้นเขาพี่น้อง
จะได้
เขาล้อมรั้วกันครับ
ขึ้นมาได้
ไปดูหัว
เอาแล้วขึ้นตังเดียวตอนนี้ จะไม่สูงหน่อย <laughs> สูงหน่อย
แสดงลงหลังโรงงานห้องได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ครับไม่ได้เขาล้อมหั่นเลยตัด
พี่น้องเติมพลังแล้วจะพากันลุยต่อนะครับผมมันเนี่ย ติดตามนะครับผม
เดี๋ยวมุดเนี่ย
<laughs> กาแฟครับผม พี่น้องครับ
ดอกไม้บานหมดแล้วก็
โอ้สวยงามครับพี่น้องครับหุบเขาไร้รักของเฮานะครับผม
เม็ดโอ้ดอกเมเปิ้ลนะกำลังออกแล้วเนาะ นี่เมเปิ้ลน้อยนั่นแหละครับ
เป็นยอดเลยพี่
เมเปิ้ลน้อย
ออกเม็ดหรือออกยอดออกดอกหรือออกยอด มันไกลๆพี่น้อง
กำลังแตกแล้ว
มันเป็นยอดหรือมันเป็นดอก เป็นยอดด้วยเนาะ
โอ้ใช่ไหมโอ้นี่ไม่ใช่มั้งต้น
นะครับปลาไม่เปื่อนเท่าพี่น้อง มีซากุระปนนิดหน่อยนะครับผม
นี่แล้วเมเปิ้ลแดงนี่เมเปิ้ลแดงนี่
ครับ ซากุระนะครับ
โอ้ไหน
ตอนนี้ได้กี่แต้มแล้วพี่ยังไม่ได้เนาะ
ยังเลยพุ่นน่ะป่าชาติทั้งพุ่นละ
ครับ
ฮะโอ้นู่นน่ะก็ปุ่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โคตรสวยเลย
ปลาดอกไม้พี่น้อง มาเด้อมาเที่ยวหุบเขาไร่รักเด้อพี่น้องเด้อ
ปอดนั่นน่ะ ฮะ
ดอกผักหวานเฮ้ย ดอกผักหวานดิบนนี่ ยังฝ่าวแลนไปละ เดี๋ยวมาถึงสระหมอแกงทองนะครับผม พี่น้องครับมีอะไรคืบหน้าไหมหม้อแกงทอง พระกระแย่งเกิดไป <laughs> หม้อแกงทองพี่น้อง
3 ปีแล้วเนี่ยเนาะ ก่อนได้แค่ที่บ้านเนี่ย
โอ้บรรยากาศดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ริมสระของเรานะครับผม สระหมอกแกงทองนะครับ แล้วมันก็จะมีผึ้งมาตอมพร้อม
โอ้ลุงแน่นอน
สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้นกเป็ด นกเป็ดมาล่อมาล่ากุ้งน่ะ
อ้าวมันคือเป็นไอ้ร่องน้ำร่องหญ้าอย่างนี้ น้องครับ
นกเป็ดลงแล้วขนนะดูขนไหมขนเต็มเลยนกเป็ดนะ
กุ้งที่เรามาปล่อยไว้เสียนกเป็ดหมดแล้วบ่ พี่น้องครับบรรยากาศนะครับว่าได้มานะครับเดือน2 เดือนนะครับผม เอ้ยพ่อแม่นหนาหนาวกี่เดือนล่ะ3 เดือน4 เดือน <laughs> ไปติดตามกันไปเรื่อยๆครับหาปลาผักหนามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผักหนามตัวนี้ก็ขนาดอยู่ประมาณนิ้วชี้นะครับผม เขาจะยังบ่ทันเก็บนะครับผมเพราะว่า ก็เลี้ยงไว้นะครับปล่อยไว้ให้มันใหญ่นะครับผม กำลังตูมนะครับผม นะครับต่อนะครับอันนั้นก็งามอยู่สามารถเก็บได้ ปลาผักหนามนะครับช่วงนี้เป็น ยังแห้งนะครับผม
ไปกา
บาวิด เริ่มเก็บเลยไหมพี่
อันไหน เอ๊ะหมอเตี้ยนี่
แต่แบบนั้นอันนั้นเก็บได้เนาะ
เออประชาติไปเหรอไอ้อย่างก็ ไอ้ นกเกานกเกาน่ะอย่างก็
หัวนกเข้า
หัวนกเกาหัวนกเกา
พี่น้องครับ
หมอเตี้ย
แล้วถ่ายติดตามไปครับพี่น้องครับ
เอาเดี๋ยว
น้องครับตอนนี้ก็ถึงป่าพักน้ำแล้วครับผม ป่าชากำลังเกี่ยวฝีครับผม
ยังไม่ถึง อันนี้แค่ทางขึ้น
ป ลาละมอย่อมย่อมนะครับผม
นี่แค่ทางขึ้น
นี่ครับผม นี่ ตอนนี้ยังหาบ่ได้เขาต้องเก็บไปทีละแต้มกันครับ อันนี้อาจจะขมๆนะครับผม มันบ่ทันได้
โอ้ยชาติกำลังมอยเนาะ
อวบหวานนะครับ ชีวิต
ฮะ ฮะ โอ้พวกน้ำขม
พี่น้อง น้ำขม
โอ้ยชาติเอาถุงมานั่งหน่อย มาเอามาถุง เดี๋ยวใส่ผักน้ำขมเลยแยกกัน
นะครับหาถุงพี่น้อง
เออถุงน้อย
อันนี้ผักน้ำหวานใส่ถุงกับ้บ้าวกรอบนะครับ
โอ เนี่ยน่ะกับลาบโอ้เน็ต
หลับป่าเนาะ
ลาบปลาลาบหมูพี่น้อง
<laughs> ลาบป่าไม่ได้กินแล้วลาบป่า
นี่ครับผักน้ำขมครับ
อะไร
บ้าววิทระวังน้ำเลย
อู้เลือดออกเลย
ฮะ โอ้ระวังครับผม เอาเก็บช่วย นี่พี่น้องเขาเรียกอะไรนะหัวนกเข้าไปเลย
หัวนกเก้า
โอ้โหดึงแห้งกับบ่ได้มันจะฟาดมือกัน
วันไหนก็ฝั่งนู้นเออ
โอ้โหพี่น้องครับนี่ครับ เอาฝั่งนี้บาวิท เดี๋ยวบาว ปาชาติกำลังใส่ถุงมือพี่น้อง แล้วให้บาวิทเก็บผักน้ำผมนะครับ
อันนี้มัน โอ้เหมาะนี่
เอาลุยแล้วพี่น้อง 1 2
โอ้
3 4
ยเหมาะ
5ไป
เน็ตละเน็ตละเน็ตละ
เอาพากันหักเร็วๆ
เด็ดเนี่ยเด็ด
ให้ดูใกล้ๆบ่ หมดยัง
หมดแล้ว
เอา มันมีเป็นปลาป่ะโอ้คุณนะพี่ชาติ เอาให้ผมไปทายป่ะ มา มึงใกล้ๆกันครับพี่น้องครับ
ครับ
ปลาชาติสาธิต การเด็ด
กำลังล้ำกำลังล้ำเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะหัวนกเขาเลยพี่
ไอหัวเขากำลังล้ำเลยหัวแบบนี้แหละ สุดยอด
สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวจะ
ตอนนี้ก็เป็นป่าน้อยๆ
ติดตามเมนู เมนูทำกับข้าวต่อไป
ป่าน้อยๆ
โอ้หมอแล้วนี่หมอ
ไม่ใช่นู่นๆสองอัน
ฮะ
น้อยสูงน้อย
เอาก็เอา
อันนี้ไว้ในอาจุมา
ความจริงเราต้องมาเอาข้างบนนะก็
อ๋อนี่
อันนี้เอาเหลือให้อาจุมา
ครับผมจะคอยติดตามต่อไปครับผมพี่น้องครับจะคอยติดตามต่อไปเนาะ
เนาะ ค่าผ่านด่านเนาะ โอ้ ถ้าว่าตำบลมัน
แบบนี้ปล่อยแล้วพี่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเนี่ย
บ่ ไปปล่อย
เดี๋ยวเอาข้างบนนู่นใหญ่ดิอ้าว โอ้ยปล่อยอะไรเนี่ยนั่น
ปล่อยลงท้องพี่น้อง
เก็บมาแล้ว <laughs> ไป
ขมหรือหวาน
ฮะ
เราไปแยกแล้วเนาะ
อู้ อันนี้ขม
โอเคโอเคไปพี่น้อง เดี๋ยวมันจะสวยมันจะฮอนแดดครับแล้วมันจะสายก่อนเนาะ
ไปเก็บอาวุธก่อนเด้อ
นะครับขึ้นไปข้างเทิงนะครับ
เก็บอาวุธ
ไปติดตามครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ ตะลึงกับช็อตนี้ครับพี่น้องครับ
ก๊อป อันนี้เหมาะ
เหมาะเลย
อ่ะ
นี่
ยอดยังงามเลยกำลังแตกออกมา
นี่เลยพี่น้องอันนี้คือผักหนามขมนะครับ เด็ดสุดยอดครับผม
มันจะมีแหนมเนาะ
น้ำหมูน้ำใหญ่น้ำเง่าใหญ่ครับ
วาย
ถ้าเราเด็ดอันนี้ออกนะพี่ถ้าเราเด็ดนี้ออกปุ๊บอันนี้จะโตไวได้ป่ะเนี่ย
ออกมาใหม่
ข้างๆนี่จะโตไวนะครับ
วายอีกา
มันหากินของมันละ โชว์หน่อยพี่
โอ้อันนี้กำลังแง้ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กำลังงามนี่กำลังงาม
โอ้สุดยอดครับผม เอา มึงดูต้นนี้จะได้จักแต้ม
โอ้มีมหลายอันนี้เก็บหมด
2 3อันนี้ผักน้ำขมไปสำหรับกินกับลาบนะครับผม
อันนี้มันออกขมหน่อย
ครับ โอ้โหซุปเปอร์เลย นะครับ
สวยเนาะก๊อฟเนาะ
สุดยอดเลยพี่ต้นนี้ไหม อย่าไปล้มคุบต้นมันเลย <laughs>
<laughs>
แล้วเราเด็ดตรงหัวมันออกนะพี่ ตรงข้างนี่แบบ จะโตเลยนะ ถึงปะ แล้วให้บอกก๊อบเด็ดให้นี่พี่น้องครับ
โอ้ยโดนเกี่ยวละ
พี่น้อง นี
เอาละ
่ครับพี่น้องครับสุดยอดครับผมนี่
ตัวนี้ได้กี่อัน
ตัวนี้ได้10 กว่าแต้มครับผม
ไหวไม่ถึง
นับดีๆ1 2 3 4 5 6 7 8 8แต้มใหญ่ครับผม
นี้ก็พอแล้ว
สุดยอดสุดยอดโอ้นี่ครับ แต่เขาเด็ดออกนะครับผม เด็ดข้างบนออกอันนี้มันจะงามนะครับ เราสามารถมาเก็บได้ตลอดทั้งปีนะครับผม ไป ชาติไปหอดใช้เราไม่รู้นะครับผม
โอ้อาจารย์เอาไอ้ ผักแหนมหวานแล้ว
บ่ ไปติดตามครับพี่น้องครับ
ครับ
แบบได้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขากำลังอยู่ อะไรนะเชิงเขาหรืออะไรนะ
เหนื่อย
มองลงไปข้างล่างครับพี่น้องครับ
ไปด้วย
ไปดอยไม่ใช่ที่พี่บอกว่าที่แรกไหมอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะมันชันนะอะไรนะ
เหนื่อย คุยเดี๋ยว
หายใจว่าท่านครับพี่น้องไป พี่น้อง
ยังไปกัน
อุปสรรค
ยังไปขึ้นนี้กัน
ครับผม
ไป
ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากมาเก็บผักน้ำก็มาเด้อครับช่วงนี้ นะครับ
โอเค
พามาเดินป่านะครับหุบเขาไร้รักนะครับ หมุนป่าหมุนหญ้าหมุนยู่ไปครับผม ไอ้พี่น้อง ติดตามครับ ตอนที่เขาเดินทางไปเขาก็ต้องสอดสายตาหา นะครับ
อันนี้กินได้นะครับเนี่ย
ต้น อะไรพี่ อ๋อเห็นอยู่ ชิกตังเขาเก็บไปลวกให้ ลูกค้ากินอยู่ครับ อ๋อศาลาตรงนี้นี่เองนี่ นั่นศาลาน่ะ
อ๋อศาลา
ศาลาข้างบนนะครับที่เคยขึ้นไปนะครับ โอ้มีนกบินผ่านหรอ
โอ้งามเลยก็
มา
เก็บไปป่ะ
ไม่เอาละเรามาเก็บผักน้ำไป เดี๋ยวนี่มีไฟอยู่ มีไฟมาเก็บผักอันนี้อยู่ ติดตามครับพี่น้องครับ รอดไปอย่างนี้เลยเลยพี่ รอดพี่น้อง เจอทางขึ้นเลยปะ อ๋อเชือกรองเท้าหลุด มาถึงป่าตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราเคยมาไหมเนี่ย โอ้ย
นี่เลยก็
ฮะ
ไปไม่ได้นะตันเลย
ตันบ่ทางนี่ทางไหนตันพี่น้องเดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้นะครับ เอาสู้ๆบาวิท สุดยอด โอ้ยพี่น้องครับ กล่องสั้นกล่องค้อนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ คนมาถือกล่องยัง <laughs> มึน <laughs> โอ้
เอ้าแล้วมันก็ขึ้นได้บ่เนี่ย
ขึ้นได้ไปพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ นี่คือโชคดีของเราในวันหยุดนะครับ เราก็ต้องมาทรมานตัวเองนะครับผม โดยการปีนเขาเอาบรรยากาศ
อันนี้ขาขึ้นเนาะ
ตอนนี้เป็นขาลงมันบ่เนี่ย
เดี๋ยวเอาลงอะ เอาลงมาเก็บอุ่น ข้างหน้าไหมปุ่น
ลงแล้วนะครับไปติดตามกันป้าชาติไปถึงแล้วไกลละ
โอ้เหนื่อยครับ
ป้าชาติเก็บหมดป่าแล้วมั้ง
เรียกก่อนไหม เรียก
ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียกไปพี่น้อง เศร้าเมื่อยแล้วก็จะไปต่อครับ หลังจากผ่านป่าใหญ่ป่าน้อยมาได้ประมาณ30 นาทีนะครับผม
โอ้ผักหนามขมอยู่นั่นนะ
โอ้นี่มันน้ำมัน
โอ้โหนะครับปลาชาตินะครับผักน้ำหวานครับผม
อีแก่ยอดอีเนาะหัวนกเก้าบ่อาจารย์ว่า
หัว นกเขาทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ
นกเขา
อันนี้ ปลา
หวานหวานขนาด
น้ำหวาน
อันนี้ผักน้ำหวานอันนี้ผัก
ผม
อันนี้มัน
น้ำขม
ปลาน้ำขม
นี่ผักน้ำขม สุดยอดเลยพี่
กินกับลาบปลา
มันจะแตงกันหน่อยเนาะ
ก็แหลมกับตู้
โอ้อันนี้
ทื่อกับแหลมอ่ะ
พอมาออก
มันจะใบแสกถ้าว่าบานมา
เดี๋ ยว ก่อนเอาพอใบเอา ใบที่มัน
ก็ดูต้นอย่างเดียวอ่ะต้องดูต้น
คนละอย่าง
อ่ะ
อ่ะ
สีคนละอย่างละ
คนละอย่างคนละอย่าง
คนละสีอันนี้สีไอ้ม่วงม่วงฝาดฝาดสีแบบฝาดฝาด
คนละอย่าง อันนี้หวานอันนี้หวาน อันนี้ขม
อันนี้สีแบบขมขม
ขมนี่ปิดเลยเด้อขมปิดเลยเด้อ
ครับ
ผมสายเอาเรื่องไป
อ่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาจะมีปลาทางพุ่นต่อเนื่องนะครับผม <laughs> นะครับบรรยากาศนะครับ สามหนุ่มสามมุมหุบเขาไร้รักนะครับผม เป็นไฟแรกแห่งปีนะครับ2019นะครับสำหรับการเก็บผักน้ำ
อีท
อิดนี่คือเหนื่อย อีสานก็เรียกว่าเมื่อยไหล
เมื่อยหลายบ่
เมื่อยไหล
ผักหวานออกมาแล้วเนาะ
เดินป่ามวนๆน้ำกันครับพี่น้องครับ แล้วก็ได้ หลายแต้มมาพอสมควรนะครับได้ประมาณกำนะครับผม แต่ว่าไม่แต่หัวนกเขาทั้งนั้นเลยเด้อ ชีวิต ผักน้ำขมเอาบนน่ะ ประมาณ10 ยอดนี่แหละ
โอ้แต่ดีโอ้ไป เอากา
ประมาณ10ลงไปพี่น้องติดตามครับ สดๆร้อนๆนะครับ ผักน้ำหวานอาชาติว่าปลาใหญ่มีคนมาเก็บแล้วครับผมบ่ท่านเขาว่าซั่น บ่มีหยังเขามีผักน้ำขมอยู่ โอ้โห เอามาเชลฟี่ใกล้ๆดูพี่
หัวนกเก้าเลยครับ หัวนกเก้า มา เก็บ
มันจะบ่ปักมือเลย
คราวนี้เก็บ
โอ้ยพี่น้อง โอ้โหเด็ดสุดยอด นี่แหละครับว่าเด็ดสุดยอดพี่น้อง
ว่ายเดี๋ยวปักมือน่ะ
เราต้องหาไม้เกี่ยวหรือเปล่า
ไม่ดึงก็ได้ครับ
ดึงก็ได้นะ มาเด้อครับเก็บผักน้ำกันครับผักน้ำขม เกาหลีเขาเลือกกินแต่หวานๆนะ ไทยก็ขมๆกับแซ่บนะครับกินกับลาบกับก้อยนะหรือกับซ่าเนาะพี่เนาะ
ก็มาขมเลยก็
นะครับ อย่าลืมว่ารสชาติน้องๆผักสะเดาน้อยนึงนะครับผมพี่น้องครับ
โอ้เวลาจับก็ก่อยนึง <laughs> อันตรายนะเนี่ย
น้ำคมแห้งพี่น้อง
นะหนามันนั่นนะ
เด็ดสุดยอด แต่ว่าหลายยอด แสดงว่าเด็ดสุดยอดหลาย
โอ้นุ่นอีกเนาะโอ้นี่ก็ ของเสือ
ได้บ่ให้ดึงช่วยบ่
เออครับอ่ะ
ไม่ผมจะข่มตรงนี้ให้
ฮะ เดี๋ยว
ปล่อยเลยพี่นะ
ก่อนแป๊บ ขอเหลี่ยมกันขอเหลี่ยม
มือขวาพี่ปล่อยเลย ลองครับ
นี่แหละ
โอ้ยดังเป๊าะ
กำลังเหมาะ
ดังเป๊าะอันนี้รสชาติขม
นี่แหละ ปล่อยเด้อ
ปล่อย นุ่นสองหยด
เอ๊ะเอาวะ
เอา
<laughs> เอา
อันที่ปลายมันออกอันข้างๆจะได้แตกงาม นั่นหรอ
มันเป็นสูตร
เป็นสูตร
เนาะ
แล้วก็ดึงไว้ให้ผมด้วย
ไว้ เอาปล่อย
เพราะถ้าผมปล่อยนี่ ใส่มือผมเต็มๆเลย
โอเค นู่นอีก
จัดไปพี่น้อง
โอ้ฮ้อนแล้วก็
นี่พี่น้องครับ ร้อนก็ระบาย หรือจะโชว์เสื้อหุบเขาไร้รัก
อู้บ่ได้เลย มือที่เก็บ
ใส่กระเป๋าผมก็ได้ พี่น้องครับตุ้มๆอวบๆอย่าบ่นว่าแค่นี้ก็เอาเฮ้ยพี่ไฟแรกเนี่ย
เป็นเนาะ เก็บแล้วครับเนาะ ฮ้อนมา
เอา ถอดเสื้อโซ่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเสื้อชื่ออะไรนี่ วิชา
วิชา วิชา
ไม่ใช่เห็นบาวิทบ่
วิชาเพะมั้ง
ใส่กระเป๋าบ่หรือว่าพักไว้ก่อน
โอ้ร้อนครับ
เพื่อนนะ นี่พี่น้องครับใส่เสื้อหมานมาพี่น้อง หุบเขาไร้รักโบ ขอบคุณสำหรับพันเสกนะครับ
เอาก๊อฟเด้ออันนี้เด้อ
เราเสก
เด้อ
อะไรให้ผมเด็ดป่ะมาพี่น้อง
ก๊อฟเด็ดแล้ว
กล่องมากล่องมา
เดี๋ยวจะนองให้
อะไรนะน้องให้
นองคืองมเอ้ยนม
นง โน้มให้ พี่น้อง
<laughs> ปล่อยนะโอ้ยนี่บัง
ปล่อยเลย
ไป
ปล่อยเลยคนละกิ่งโอ้ยเก็บเป็นดีดตา แบบไหนเนาะพี่น้องขอเลยละ ขอผักน้ำ
อันตรายเลยเนาะโคตรแหลมนะ
อันตรายเลย เอาละ
อีกสองยอดครับ
อีกสองยอดบ่ จัดไป
โอ้ดังเปาะเปาะเปาะเลยเนาะ
โอ้ดังเปาะ เดี๋ยวเราไปแกะออกนะครับแล้วมันจะเป็นยอด ข้างในบัวตูมเนี่ยครับ เขาเรียกว่าบัวตูมก็ได้เนาะ
โอ้ตัวนี้แข็ง
บัวตูม
กิ่งนี้แข็งนะครับ
โอ้ยแม่งยังบุ พี่น้อง เอาดีๆ
อันตรายขนาดนี้ ตึง
มาถุงมาไปเราเดินต่อ
นู่นถึงนู่น
บ่ พี่น้อง
ว่าไหน ต้องเก็บเสื้อครับเสื้อกันหนาว
ไปเดินต่อ
เก็บเสื้อ
เก็บเสื้ออะไรบ่ ใส่กระเป๋าผม โอ้ยพี่น้องแม่งเอียงบุตอม แม่งวี
เขาบอกโคตรฮ้อนเลย
โคตรหอนเลย
เสื้อหนังซ้ำ
นี่ครับ ขอย้ำว่าเสือนะครับผม วิชา
ไปเอา
เอา ใส่ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยนะครับผม ติดตามนะครับ ผักน้ำเต็ม